3 2
3 2 1
สวัสดีพี่น้องประชาชน
วันนี้มาอยู่กับ Narong Channel
วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำพุทับลาวกัน
เราใช้เป็นโทรศัพท์ iPhone 11 Pro Max S Max
เอาต่อไหม
โอ้โห
บ่ผ่านเลยบ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านเทเลอร์บ่ผ่านเลย
S โคตรกู เอาอะ3สวัสดีพี่น้องประชาชน
วันนี้มาอยู่กับช่อง Narong Channel
วันนี้เราจะมาเล่นน้ำผุดทับเรากันนะพี่น้อง ต่อไปเราก็จะไปกระโดดน้ำทำแม่ไปกระโดดที่ของน้ำลูกสาว
ไปกับใครวันนี้ไปกับใคร
ไปกับพ่อ
พ่อกับแม
กับแม่กับ
่
เพื่อนพ่อ
กับเจ้าของช่องเลยแล้วก็น้อง
เยอะเลย
เล่นไปดูตอนถึงก่อนเถอะบ๊ายบาย
จุดชมวิว ไปเทเลอร์ เอาเลยเทเลอร์อ่ะ
ก็เล่น
ไปเทเลอร์พาชมจุดชมวิวไปเทเลอร์ไป นำเลยนำเลยเทเลอร์นำเลย
ตรงนี้เคยมาอยู่ว่าอาโอมาถ่ายรูป ใช่ อาโอมบอกว่าอาโอมจะโยนเขาลงเขา
จุดชมวิว น้ำหนาว
ขึ้นดีกว่า
ไปดิเทเลอร์ พาชมพาชมหน่อย
ขึ้นดีกว่า
ป๊อดมองนั่นไหมแปลนได้วะ
พี่ไม่กล้าไปเกาะขอบ
เกาะขอบอ่ะ มันให้ดูดิ
ลองดู แล้วก็ปีนออกไป
ว่าพี่ยำบอกให้ปีนออกไป
โอ้ต้นไม้ เขาใช้ไม้อะไรทำอ่ะแม่จ๋า
เสียงไม่เป็นระยะแน่วะแงกแงกแงก
แม่ เขากลัวมันมีหลุมแล้วเขาเอาขาออกไป
ขึ้นดีกว่ากว่า
บ้านบ้าน
บ้าน พาอมมาถ่ายพามาถ่ายรูปตรงนี้เลย มีบิ๊กไบค์ด้วย นะ ใช่ไหม
ไปได้ต้อยเนี่ย
เดี๋ยวขี่รถเหรียญแล้วก็ขี่เขาไปเรื่อยเนาะ แม่ลงฝุ่นออกมึงเลยเลย
พี่น้อง โอ้ทางเขาป่าพุ่นน่ะ อยู่ในป่าก็เป็นอย่างนี้เลย จะเลิกปวดขี้แวะขี้ในป่าก่อน
ไหนในปั๊มเขา
เงี้ยวเงี้ยว
ฮะ
คิด
ป้า เจ้ามาเบิ่งลงไปได้จังไดนี่
ลงมาแม่
พ่อ พ่อลงไปได้ยังไงเอามามัดอะไรเนี่ย ลงไปได้ไงแขนก็ไม่
แต่ว่าเหมือนมันเป็นหมอกอะแต่ว่าไม่ใช่
เป็นตะโหนแท้วะ
หมา
เนาะให้ก็เช่าลงไปพุ่นนะแล้วก็ถ่ายพุ่น
จะกระโดดลงไปแม้จังได้หูน
งามอ่ะ แมนมันมีข้างล่างอยู่
พ่อไม่อยากใส่รถเด้อ
ไปเรื่อยเรา ไปชมวิว
ไปเลยตีลังกาลงไป
ไปถ่ายรูปไปรูปเขาจะได้
ไปเรื่อยไป แล่นดีระวังลมเนี่ย นี่เป็นวัดนะครับนี่วัด ไปเรื่อย
ไป
โอ้งามว่ะ เธอลองนั่งดินั่งดิ
มันจะยืนเล่นเหมือนนี่
ฮะ
เป็นนั่งเล่นเหมือนนี่เลย
โอ้โหสวยมากครับ
ห้ามออกไปถ่ายรูป เด็กเด็ก
ลงไปอุ้ย
โยนลงไปเรื่อยแม่ถ่ายรูปชมวิวแม่โยนลงไป เอาลองดู
ว่าไปต่อไปต่อ
แม่แม่
ไปต่อทันเลอร์ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ